รีวิวรองเท้าแตะจ้ะ ยี่ห้อเดียวกัน เบอร์เดียวกัน สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ แต่อันนี้ซื้อมาก่อน ประมาณหนึ่งเดือน สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ยี่ห้อเดียวกัน ร้านเดียวกัน แต่อันนี้ซื้อทีหลังหนึ่งเดือน ใส่บ่เข้า จอดตากแดดไว้หน้าห้อง เวลาใส่ใส่ เกิบมันหดได้ เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ให้ตากแดด อันนี้ใส่ได้จ้ะ แม่ ใส่ได้พอดี แต่อันนี้ งัดบ่เข้า แม่ ยี่ห้อเดียวกัน อย่าจอดตากแดด อย่าถอดตากแดด แค่นั้นเอง มันก็ไม่หดแล้ว